ความสำเร็จในการงานของมนุษย์ ความสำเร็จในการงานของมนุษย์ คือการบรรลุเป้าหมายในอาชีพ หรือบทบาทที่ตนเองเลือก ซึ่งไม่เพียงวัดจากความสำเร็จทางวัตถุ เช่น รายได้ หรือสถานะทางสังคม แต่ยังรวมถึงความพึงพอใจ ความสุข และผลกระทบที่ดีต่อสังคม ซึ่งมนุษย์เราเป็นส่วนหนึ่งของระบบที่สลับซับซ้อน และเต็มไปด้วยพลังงานทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น การดำรงอยู่ของเราไม่ใช่เพียง แค่การเคลื่อนไหวทางกายภาพ แต่ยังเป็นการเชื่อมโยงกับพลังงาน และคุณลักษณะต่างๆ ที่หล่อหลอมโลกใบนี้ ทุกอาชีพ ทุกบทบาทในโลก คือกลไกในการดำรงชีวิต อันล้วนเป็นการแสดงออกของพลังงานในรูปแบบต่างๆ ที่เกี่ยวโยงกันอย่างลึกซึ้ง เพื่อสร้างความสมดุล และความก้าวหน้าให้กับมนุษยชาติ ดังนั้น การประสบความสำเร็จในการงาน และความสมบูรณ์ในชีวิต จึงไม่ได้เกิดขึ้นจากโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่เป็นผลลัพธ์จากการตระหนักรู้ถึงพลัง และศักยภาพแท้จริงที่แฝงอยู่ การผสานระหว่างความสามารถส่วนบุคคล โอกาส และพลังงานที่ส่งเสริม ในทุกมิติของชีวิต ความสำเร็จสมบูรณ์ของมนุษย์นี้ตามหลักการแห่งนัก เรียกว่า สัมปันนะ สัม แปลว่า ร่วมกัน หรือ สมบูรณ์ สื่อถึงความครบถ้วน และการรวมตัวเป็นหนึ่ง ปัน แปลว่า การไปถึง หรือ การได้รับ สื่อถึงกระบวนการที่นำไปสู่เป้าหมาย นะ เป็นการลงท้าย เพื่อเน้นสถานะความสมบูรณ์ของสิ่งที่กล่าวถึง เมื่อรวมกันจึงหมายถึงผู้ที่สำเร็จสมหวังมั่งคั่งและพรั่งพร้อม รากฐานของความสำเร็จในการงานของมนุษย์ ตามหลักการแห่งนัก สามารถแบ่งตามรูปแบบของพลังงานได้ สิบ ประเภท ดังนี้ สัมปันนศักดิ์ สัมปันนศักดิ์คือพลังงานแห่งการปกครอง เกี่ยวข้องกับอำนาจ เกียรติยศ ความสว่าง ความรับผิดชอบ การนำ การปกครอง และการเป็นศูนย์กลาง ซึ่งรวมถึงการจัดการ การตัดสินใจ และการชี้นำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม สะท้อนถึงการควบคุมระบบ และสร้างผลกระทบต่อองค์กรหรือสังคม พลังชีวิต พระสุริยะเทวานพพระเคราะห์ พระอาทิตย์ บารมีพระอาทิตย์ คือพลังงานแห่งการเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ และแหล่งพลังงานสำคัญของโลก เชื่อมโยงกับการให้ชีวิตและการเปลี่ยนแปลงในระบบธรรมชาติ ผู้นำที่ชี้ทิศทางและสร้างสมดุลในระบบ ความมั่นใจ และเกียรติยศ พลังจักรวาล พลังงานแห่งแสง Solar Energy การแผ่รังสีของดวงอาทิตย์ เป็นแหล่งพลังงานหลักของโลก โดยพลังงานมาจากกระบวนการนิวเคลียร์ฟิวชันที่เกิดขึ้นในแกนกลางของดวงอาทิตย์ ซึ่งผลิตพลังงานในรูปของแสงและความร้อน เป็นพลังงานหลักที่ขับเคลื่อนระบบนิเวศ เช่น กระตุ้นกระบวนการสังเคราะห์แสงในพืช ซึ่งเป็นรากฐานของห่วงโซ่อาหาร แสงสว่างเป็นพลังแห่งการมองเห็น ความร้อนควบคุมอุณหภูมิ และสภาพอากาศบนโลกที่เหมาะสมสำหรับสิ่งมีชีวิต ผลักดันการหมุนเวียนของอากาศ และส่งผลต่อวัฏจักรน้ำ พลังงานไฟฟ้า พลังงานที่มนุษย์เปลี่ยนแสงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า ตัวอย่างบทบาท พระมหากษัตริย์และราชินี ราชวงศ์ ผู้นำประเทศ นายกรัฐมนตรีหรือประธานาธิบดี ผู้ปกครองเมือง นักการเมือง ผู้พิพากษาศาลสูงสุด ผู้นำองค์กรระหว่างประเทศ ข้าราชการระดับสูง ทหารชั้นนายพล ที่ปรึกษาด้านความมั่นคง ผู้บริหารบริษัทใหญ่ ซี อี โอ ผู้นำองค์กร ผู้นำชุมชน งานเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า ผลิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สัมปันนยุทธ สัมปันนยุทธคือพลังงานแห่งการดูแล เกี่ยวข้องกับความอ่อนโยน ความเมตตา ความเอื้ออาทร การหล่อเลี้ยง การช่วยเหลือ การประสานสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับการดูแลซึ่งกันและกัน สร้างความไว้วางใจในทีมงาน เป็นพลังแห่งการเยียวยาและสร้างสมดุล แสดงถึงธรรมชาติของน้ำที่ไหลเวียนเพื่อหล่อเลี้ยงชีวิต สนับสนุนและเยียวยาผู้อื่น พลังชีวิต พระโสมเทวานพเคราะห์ พระจันทร์ บารมีพระจันทร์คือพลังงานแห่งความอ่อนโยน การหล่อเลี้ยง ความยืดหยุ่น อารมณ์ที่ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์และความเมตตา พระจันทร์ส่งผลต่อจังหวะธรรมชาติของโลก เช่นกระแสน้ำ และวัฏจักรการเจริญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตบางชนิด น้ำเป็นพลังแห่งการสร้างความสมดุลและการประสาน พลังจักรวาล พลังงานแห่งน้ำ น้ำช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตและความชุ่มชื้นในธรรมชาติ พลังงานจลน์ของกระแสน้ำ Kinetic Energy แรงลอยตัว Buoyant Force แรงดันของน้ำ Hydrostatic Force คลื่นน้ำ Water Wave คลื่นใต้ทะเล Internal Wave ความเย็นควบคุมสมดุลอุณหภูมิในเวลากลางคืนให้เหมาะสมสำหรับสิ่งมีชีวิต แรงดึงดูดส่งผลต่อการเกิดน้ำขึ้นน้ำลงในมหาสมุทร เกิดกระแสน้ำ ตัวอย่างบทบาท พยาบาล งานที่ต้องให้การดูแลใช้ความเมตตาเป็นเครื่องมือในการเยียวยา นักจิตวิทยาที่ปรึกษาด้านสุขภาพจิต งานที่ต้องเข้าใจความต้องการทางร่างกายและจิตใจของมนุษย์ นักสังคมสงเคราะห์ โค้ชชีวิต ที่ปรึกษาด้านสุขภาพองค์รวม งานบริการ การสร้างระบบสนับสนุนที่เข้าถึงได้ งานประสานสัมพันธ์ การส่งเสริมสุขภาพกายและใจของประชาชน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในชุมชน ลดความตึงเครียดและความขัดแย้งในสังคม งานเกี่ยวกับระบบน้ำ จัดการทรัพยากรน้ำ นักอนุรักษ์แหล่งน้ำ โครงการบำบัดน้ำ สัมปันนเสน สัมปันนเสนคือพลังงานแห่งการปกป้อง เกี่ยวข้องกับความเข้มแข็ง ความกล้าหาญ ความรับผิดชอบ วินัย การฝึกฝน การแข่งขัน เป็นพลังที่สนับสนุนให้เกิดความมั่นคงและความปลอดภัย การตั้งเป้าหมายและมุ่งมั่นอย่างเด็ดเดี่ยว การปกป้องสิทธิและทรัพยากรขององค์กร การเสริมสร้างระเบียบวินัย และความเสียสละในการปกป้องสิ่งสำคัญ พลังชีวิต พระเสนาเทวานพเคราะห์ พระอังคาร บารมีพระอังคารคือ พลังงานแห่งนักรบ ความกล้าหาญ วินัย การฝึกฝน การแข่งขัน ความรับผิดชอบ พลังงาน และการต่อสู้เพื่อปกป้องสิ่งสำคัญ ดุจระบบเลือดที่หล่อเลี้ยงร่างกายและเป็นตัวแทนของการต่อสู้เพื่อรักษาความปลอดภัย พลังจักรวาล พลังงานแห่งแรงดัน Pressure Forces แรงดันพลังงานที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของแมกมา พลังงานแรงดันใต้เปลือกโลก พลังงานความร้อนใต้พิภพ Geothermal Energy เกิดจากความร้อนภายในแกนโลก ซึ่งเกิดจากการสลายตัวของธาตุกัมมันตรังสีในเปลือกโลก พลังงานศักย์ในเปลือกโลก สะท้อนถึงพลังงานที่รุนแรง และการเปลี่ยนแปลงในเชิงธรณีวิทยา การก่อเกิดภูเขา และลักษณะทางภูมิศาสตร์ การแปรสันฐานของแผ่นเปลือกโลก การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิประเทศ การเกิดแผ่นดินไหว และภูเขาไฟระเบิด การสร้างพลังงานไฮโดรเทอร์มอลในน้ำพุร้อนและไอน้ำ ตัวอย่างบทบาท กองทัพ อาวุธ นักรบ ทหาร ตำรวจ งานที่ต้องใช้วินัย งานเกี่ยวกับกฎหมาย ผู้บังคับใช้กฎหมาย นักกีฬาอาชีพ งานที่ต้องใช้การฝึกฝน สนามกีฬา งานเกี่ยวกับการแข่งขัน ผู้จัดการเหตุฉุกเฉิน นักดับเพลิง เจ้าหน้าที่กู้ภัย งานเกี่ยวกับระบบรักษาความปลอดภัย การคุ้มครองปกป้อง ความมั่นคงและความปลอดภัย นาฬิกา การพัฒนาระเบียบวินัย สัมปันนวรรค สัมปันนวรรคคือพลังงานแห่งการแลกเปลี่ยน เกี่ยวข้องกับความรู้ ความเข้าใจ สติ ปัญญา การเจรจา สื่อสาร เป็นพลังแห่งการเจริญเติบโต การเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์และสังคมผ่านการเรียนรู้และการสื่อสาร การสร้างระบบที่เอื้อต่อการเรียนรู้ การใช้ปัญญาและความเข้าใจเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน การแลกเปลี่ยนข้อมูลและและแบ่งปันทรัพยากรเพื่อสร้างสังคมที่ยั่งยืน พลังชีวิต พระราหูหินีเทวานพเคราะห์ พระพุทธ บารมีพระพุทธคือพลังงานแห่งปัญญา และวาทศิลป์ การวางแผน การเจรจา และการสื่อสาร อันเป็นรากฐานของการพัฒนา เฉกเช่นต้นไม้เป็นสัญลักษณ์ของการเจริญเติบโตงอกงาม และการส่งต่อสิ่งที่มีคุณค่า เช่นการแลกเปลี่ยนความรู้ ความคิด และทรัพยากร พลังจักรวาล พลังงานแห่งการสั่นสะเทือน พลังงานเสียง Acoustic Energy แรงจากคลื่นเสียง Sound Wave Force คลื่นเสียง Sound Wave พลังงานจลน์จากการสั่นสะเทือน แรงจากการสั่นสะเทือนในตัวกลาง คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในระบบการสื่อสาร เช่นคลื่นวิทยุ โทรศัพท์ และอินเทอร์เน็ต ตัวอย่างบทบาท นักการทูต นักเจรจา ที่ปรึกษา งานที่ใช้การเจรจาและวาทศิลป์ นักวิจัย นักวิเคราะห์ นักวางแผน นักการตลาด นักบัญชี งานที่ใช้สติปัญญาและการสื่อสาร นักวิชาการ ครู อาจารย์ บรรณารักษ์ งานด้านการศึกษา นักเขียน นักแปล ล่าม นักขาย การค้าขายแลกเปลี่ยน การเจรจาเพื่อประโยชน์ร่วมกัน งานเกี่ยวกับสื่อการเรียนรู้ โครงการฝึกอบรม เครือข่ายสังคม การพัฒนาชุมชน และองค์กรผ่านการเรียนรู้ร่วมกัน การส่งเสริมความเจริญทางปัญญาและวัฒนธรรม งานเกี่ยวกับธรรมชาติและทรัพยากร สัมปันนภาค สัมปันนภาคคือพลังงานแห่งการบริหาร เกี่ยวข้องกับการพัฒนาการจัดการระบบที่มั่นคง แบบแผน เป็นศูนย์กลางของการจัดระเบียบ และสนับสนุนระบบต่างๆ และการสร้างโครงสร้างที่ครอบคลุมการสนับสนุนการเจริญเติบโตของสังคม พลังชีวิต พระคุรุเทวานพเคราะห์ พระพฤหัส บารมีพระพฤหัสคือพลังงานแห่งแบบแผน ความเมตตา และการสนับสนุนผู้อื่น เสมือนหัวใจที่เป็นตัวแทนของระบบที่ทำงานเป็นแกนกลาง เป็นศูนย์กลางของการไหลเวียน และการประสานสิ่งต่างๆ ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ พลังจักรวาล พลังงานแห่ง พลังงานสะสม และการขยายตัว พลังงานชีวมวล การสะสมพลังงานในพืชและสัตว์ พลังงานชีวภาพ biological energy พลังงานสะสม ทรัพยากรที่สะสมในธรรมชาติ เช่นน้ำมัน ถ่านหิน และก๊าซธรรมชาติ กระบวนการเจริญเติบโต การเปลี่ยนพลังงานในธรรมชาติให้กลายเป็นทรัพยากร การขยายตัวของพืชและสัตว์ที่เพิ่มความหลากหลายในระบบนิเวศ ตัวอย่างบทบาท ผู้บริหาร นักบริหาร งานด้านบริหารระบบหรือองค์กร ผู้สร้างระบบและความมั่นคง การสร้างแบบแผนและระเบียบที่ช่วยสนับสนุนการพัฒนาสังคม สถาบัน โรงเรียน มหาวิทยาลัย ศูนย์พัฒนา ผู้จัดการทรัพย์สิน นักพัฒนาชุมชน นักอนุรักษ์วัฒนธรรม งานด้านอสังหาริมทรัพย์ งานด้านการจัดการและการสนับสนุน สัมปันนกล สัมปันนกลคือพลังงานแห่งการสร้างสรรค์ เกี่ยวข้องกับแรงบันดาลใจที่เกิดจากอารมณ์และความงาม การแสดงออกผ่านความคิดสร้างสรรค์ในรูปแบบต่างๆ งานศิลป์ที่ยิ่งใหญ่ การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ที่งดงามและทรงพลัง สร้างแรงบันดาลใจให้สังคม พัฒนาวัฒนธรรม และสร้างมรดกทางศิลปะ พลังชีวิต พระสุกราเทวานพเคราะห์ พระศุกร์ บารมีพระศุกร์คือพลังงานแห่งอารมณ์ ความงาม ความสุนทรี ความหรูหรา ความเป็นเลิศ ศิลปะ ความสุขในชีวิต และการแสดงออกที่มีเอกลักษณ์ พลังจักรวาล พลังงานแห่ง สนามแม่เหล็ก Geomagnetic Energy สนามแม่เหล็กโลกเกิดจากกระแสไฟฟ้าที่หมุนวนภายในแกนเหลวของโลก ควบคุมสมดุลของสนามแม่เหล็กในระบบสุริยะช่วยปกป้องโลกจากรังสีคอสมิก สร้างแสงออโรราในเขตขั้วโลก การไหลของอนุภาคพลังงานสูงในชั้นบรรยากาศ การสร้างสีสันในธรรมชาติที่กระตุ้นให้เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ ตัวอย่างบทบาท ศิลปิน กวี การแสดงออกทางอารมณ์และความคิดสร้างสรรค์ งานด้านศิลปะ การปลดปล่อยศักยภาพ นักออกแบบ นักประพันธ์ ช่างภาพ งานที่ต้องใช้แรงบันดาลใจ งานด้านความสวยงาม แฟชั่น งานด้านความสุนทรี ศิลปะ ดอกไม้ งานด้านความหรูหรา เครื่องประดับและอัญมณี การเชื่อมโยงความงามกับความสุขในชีวิต การแสดงออกอย่างมีเอกลักษณ์ การมุ่งสู่ความเป็นเลิศในด้านต่างๆ การสร้างมูลค่าในเชิงเศรษฐกิจผ่านความคิดสร้างสรรค์ สัมปันนเชษฐ์ สัมปันนเชษฐ์คือพลังงานแห่งการรองรับ เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและการสนับสนุนในทุกมิติ ตั้งแต่กายภาพจนถึงจิตใจ การสร้างรากฐานที่แข็งแรงในองค์กร การวางระบบที่มีประสิทธิภาพ การเสริมสร้างความมั่นคงในระยะยาว พลังพื้นฐานที่ช่วยพยุงสิ่งสำคัญทั้งหมด ดังกระดูกเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่รองรับร่างกาย เช่นเดียวกับระบบที่รองรับสังคม ชุมชน และการพัฒนาในทุกมิติ เป็นรากฐานที่มั่นคง และการเชื่อมโยงระหว่างองค์ประกอบต่างๆ พลังชีวิต พระสนิเทวานพเคราะห์ พระเสาร์ บารมีพระเสาร์คือพลังงานแห่งโครงสร้างรากฐาน ความมั่นคง ความอดทน การคมนาคม การเกษตร การรองรับ ดังกระดูกเป็นโครงสร้างหลักที่รองรับร่างกายและระบบอื่นๆ และในเชิงนามธรรมก็รองรับระบบและรากฐานในสังคม พลังจักรวาล พลังงานแห่งแรงโน้มถ่วง gravitational force แรงโน้มถ่วงเกิดจากมวลของโลกที่ดึงดูดวัตถุต่างๆเข้าหาศูนย์กลาง รวมถึงแรงโน้มถ่วงระหว่างโลกและดวงจันทร์ ความหนักแน่น พลังของแรงโน้มถ่วงที่ส่งผลต่อการคงอยู่ของสสาร ควบคุมโครงสร้างทางธรณี การกดตัวของเปลือกโลก และการก่อสร้างภูเขา ความหนาแน่นของพื้นดิน พลังงานที่ช่วยรักษาโครงสร้างธรรมชาติ ควบคุมสภาพการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตเช่น การเคลื่อนที่ของน้ำและสารอาหารในมหาสมุทร โครงสร้างแร่ธาตุการสะสมแร่ในเปลือกโลก ตัวอย่างบทบาท งานด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน งานเกี่ยวกับระบบและโครงสร้าง การสร้างโครงสร้างที่แข็งแรงเพื่อรองรับระบบใหญ่ งานเกี่ยวกับรากฐาน การวางรากฐานที่ยั่งยืนสำหรับอนาคต ระบบโลจิสติกส์ ระบบคมนาคม ระบบขนส่งสาธารณะ ผังเมือง คลังสินค้า นักพัฒนาพื้นที่ชนบทการสนับสนุนการพัฒนาชุมชน และเศรษฐกิจในระยะยาว การก่อสร้าง การเกษตร เหมืองแร่ สัมปันนะใหม่ สัมปันนะใหม่คือพลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง เกี่ยวข้องกับความเสี่ยง ความไม่แน่นอน และความซับซ้อนของสิ่งที่ไม่ชัดเจน ซึ่งอาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรือโอกาสใหม่ๆ เป็นพลังแห่งการปรับตัวในสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การจัดการความเสี่ยงอย่างชาญฉลาด การมองเห็นโอกาสในความท้าทาย การเปิดรับความเปลี่ยนแปลงเพื่อโอกาสที่ดีกว่า พลังชีวิต พระอสุรินเทวันเพราะพระราหู บารมีพระราหูคือพลังงานแห่งความลุ่มหลง ความไม่แน่นอน และความเปลี่ยนแปลงดุจธรรมชาติของเงาที่ไม่หยุดนิ่ง และอาจพลิกสถานการณ์ได้ทุกเมื่อ ช่วยให้เกิดนวัตกรรมผ่านการทดลองและความเสี่ยง สร้างการเรียนรู้จากความล้มเหลว เพิ่มความเข้าใจในมิติที่ไม่ชัดเจน พลังจักรวาล พลังงานแห่งการเคลื่อนที่ของบรรยากาศ Wind Energy กระแสลมเกิดจากความแตกต่างของความกดอากาศที่ได้รับผลจากความร้อนของดวงอาทิตย์และการหมุนของโลก สร้างสภาพอากาศและภูมิอากาศในพื้นที่ต่างๆ ควบคุมการกระจายตัวของความร้อนและความชื้นในบรรยากาศ สนับสนุนการย้ายถิ่นของสัตว์ พลังงานที่ซับซ้อนและการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การเปลี่ยนแปลงของทิศทางกระแสน้ำ การเกิดพายุหรือคลื่นความร้อน ตัวอย่างบทบาท นักลงทุน นักเสี่ยงโชค นักพนัน ตลาดหุ้น การเงินคริปโต สิ่งที่มีความเสี่ยงในการพลิกผันสูง งานด้านวงการบันเทิง แสงสีเสียง มายาคติ เกม สื่อบันเทิง วี อาร์ สิ่งกำหนดสมมุติขึ้นไม่มีอยู่จริง งานเกี่ยวกับอาหาร งานเกี่ยวกับยาทั้งยารักษาโรคและยาเสพติด งานด้านอบายมุข ความลุ่มหลงมัวเมา สิ่งลี้ลับ ปิดบัง สิ่งที่ไม่ชัดเจน สัมปันนทัศน์ สัมปันนทัศน์คือพลังงานแห่งการเข้าถึง เกี่ยวข้องกับการแสวงหาความจริง ความสงบภายใน และการค้นพบสิ่งที่ลึกซึ้งในมิติของจิตวิญญาณ การพัฒนาจิตใจให้เข้าถึงความสงบ และความรู้แจ้ง การช่วยเหลือสังคมผ่านความศรัทธาและการกุศล สร้างสังคมที่มีความเมตตาและการเกื้อกูล การเชื่อมโยงกับธรรมชาติและจักรวาล ส่งเสริมความสมดุลระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ พลังชีวิต พระลัคนาเทวานพเคราะห์ พระเกศ บารมีพระเกศคือพลังงานแห่งความเชื่อมโยงกับมิติที่สูงกว่า การแสวงหาความรู้ จิตวิญญาณ การเชื่อมโยงกับสิ่งเหนือธรรมชาติ การเชื่อมโยงกับมิติที่ลึกซึ้งกว่า เช่นสมาธิ ศาสนา ความเชื่อ และการเข้าถึงแก่นแท้ของความจริง และความหมายที่ลึกซึ้งในชีวิต พลังจักรวาล พลังงานแห่งจิตวิญญาณ spiritual energy คลื่นจิตสำนึก consciousness wave คลื่นพลังงานธรรมชาติที่สะท้อนจิตวิญญาณ แรงในระดับพลังงานจิต ตัวอย่างบทบาท ผู้นำทางจิตวิญญาณ นักบวช นักปฏิบัติธรรม งานด้านการกุศล ศาสนา ความเชื่อ มูลนิธิ งานด้านจิตวิญญาณและการเข้าถึงที่เหนือธรรมชาติ งานด้านปรัชญา ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง มนุษยศาสตร์ สถานปฏิบัติธรรม ศูนย์สมาธิ องค์กรการกุศล ผู้ให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตและจิตวิญญาณ นักบำบัด นักสร้างแรงบันดาลใจ สัมปันนฉิน สัมปันนฉินคือพลังงานแห่งการค้นหา เกี่ยวข้องกับแรงขับเคลื่อนในการแสวงหาคำตอบ ความอยากรู้อยากเห็นและการค้นคว้าสิ่งใหม่ๆ การสำรวจขอบเขตที่ไม่เคยมีมาก่อน การค้นพบวิทยาการใหม่ๆ การสร้างนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงโลก เพื่อสร้างความก้าวหน้าในเชิงวิทยาศาสตร์และสังคม พลังชีวิต พระมฤตยูเทวานพเคราะห์ พระมฤตยู บารมีพระมฤตยูคือพลังงานแห่งการค้นพบอนาคต อวกาศ จักรวาล การปฏิวัติ และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เป็นแรงขับเคลื่อนที่เปิดประตูสู่ความรู้และนวัตกรรม การเปลี่ยนแปลงในเชิงวิทยาศาสตร์และจักรวาล พลังจักรวาล พลังงานแห่งควอนตัมและจุลภาค Quantum and Microscopic พลังงานควอนตัม Quantum Energy คลื่นควอนตัม Quantum Wave การค้นพบพลังงานในระดับจิ๋วที่สร้างผลกระทบระดับใหญ่ การระเบิดของดวงดาวการเกิดซูเปอร์โนวา พลังงานนิวเคลียร์การแยกอะตอมที่ปล่อยพลังงานมหาศาล การปฏิวัติ การพลิกโฉมในระบบธรรมชาติ พลังงานจุดศูนย์ Zero Point Energy การสั่นในระดับอนุภาค Particle Oscillations ตัวอย่างบทบาท งานด้านวิทยาศาสตร์ การวิจัยและการทดลองเพื่อหาคำตอบในสิ่งที่ไม่รู้ งานด้านอวกาศ จักรวาลวิทยา นักบินอวกาศ การสำรวจอวกาศและจักรวาล การค้นพบและการเริ่มต้นใหม่ นวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงโลก เทคโนโลยี การพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิต นักดาราศาสตร์ นักสำรวจอวกาศ นักวิจัยด้านควอนตัม การพัฒนาพลังงานหมุนเวียน งานด้านระบบพลังงาน นักวิจัย นักสำรวจ นักสำรวจพื้นที่ใต้ทะเล ที่ที่ไม่เคยไป เพื่อเสริมความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติและจักรวาล